เราส่งพิซซ่ารอบสอง รอบนี้เราไม่กลัวอะไรแล้วเราจะเล่นชิวๆมีเพื่อนอยู่
ไอ้สลัดไอ้เหี้ยไผ่ส่งมาทำกูมึงพี่นะครับ
พิซซ่าฮัท1190
แม่มันส่งให้เราอ่ะ
พี่แม็กพี่แม็ก
ไอ้เหี้ยส่งมาให้กูพี่นะครับ
อะไร
ลำโพงนะพี่ก้าวลำโพง เออพี่แม็ก
นี่
มันมีแบบเล่นแบบหลายๆคนไหม
ไม่มี
อ๋อเสียดาย
นี่พวกรู้สึกกันเนี่ยตรงนี้มีห้องน้ำอยู่เนี่ยพวกรู้สึกเนี่ยตรงด้านขวาบ้านมีห้องน้ำอยู่เนี่ย เท่ ไฟก็เหมือนเดิมเลยไม่มีหลอด
มีกดกิ่งด้วยนะ
เขียน
เอ้ย ใครอะใคร PizzaDelovery ครับสวัสดี เข้าอะไรไม่รู้ไอ้เฟไม่ออก
Ready go Ready go
พิซซ่าหรือพิซซ่าพิซซ่า นี่รู้สึกแล้วรู้สึกแล้ว
Ready go
อยู่แล้วแม่งสยอง กูไม่กลัว กูชอบดูหนังทุกชนิดที่เป็นผีเลยเร็ว
เฮ้ยมันมาโอ้ my god ไฟดับ เฮ้ย โอ้ my god เอาไปงั้นจะมาอ๋อเอาไฟ ถือไฟไฟมันถือไม่ได้เย้วไฟ มันเอาไฟไงจะไม่ได้แต่กดมั่ว
เออหน้าผี
มันรู้สึกมันเสียวมันรู้สึกอะไรมันเสียวอยู่เลยรู้สึก เฮ้ยอู้ตาลายมาก่อนอู้เสียง
เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ส่งจะแฟนทิ้งไม่มีแฟนนะครับผมไม่ต้องกลัว
อู้ตาลายมาก่อน
ไอ้ไผ่กลัวครับกลัวแฟนทิ้งเหรอ ไผ่มีแฟนเลยกลัวแฟนทิ้งไงต้องส่งอันนี้มาเนี่ยไม่ส่งให้แป้ง
อะไร she is take เอาอ่านไม่ทัน
อ่ะ
จะไม่ส่งให้ใครจะขาดตัวรับภาระไว้ที่ตัวเองหล่อ
โอ้ my god ตาลายเรียบร้อย ครับอะไรโอ้ I get to level right now
เลเวลสไลด์
เอ้ยไม่ได้ get ดิก็ เออช่างมัน What the fuck โอ้
ก็จะเด็กนักเส
นิ่ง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 โอ้ตาลายโอ้ โอ้ my god ยังเก็บไฟไม่ได้เลย โอ้โอ้ไฟแล้วโอ้ยอด เราจะไปไหน ขึ้นชั้นบนใช่ไหมพี่
ไปเที่ยวกันไหม
ไปเยี่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
ทุกคน หวัดดีพวกไม่เจอกันนานเนี่ยตั้งวันตั้งยังไม่ถึงวันไงโทรศัพท์
แล้วพา 34ไปแล้ว
เฮ้ยตกใจอะไร
8K
โอ้ my god เสียงอะมั้ง แหววตก ลงล่างดีกว่าลงล่างลงล่างลงล่างเฮ้ยหาบันไดหายพี่บันไดหายบันได อะไรอะ Baby she is down เธออยู่ข้างล่าง อุ้ยแรกโอ้
เออนี่ก็
my god แรกโอ้ my god แรกแล้ว นั่นไงพลังงานบางอย่างโอ้ my god
ได้6/2ดอบดาร์คคิตตันอะ
ด่าคิดสั้น
มันดบอยู่แล้วอะ ทำไม
ตัวอะไรบินมาเมื่อกี้ตัวอะไรบินมาอู้ ตัวอะไรบินมาโอ้ my god โอ้มันตัวอะไรบินมา
เห็นแม็กวิ่งเห็นแม็กมันเล่นไม่กูไม่อยากเล่นเลยไม่เอ้ย
โอ้ สุดยอดพิซซ่าให้กิน ไอ้พิซซ่า โทรศัพท์จังเก็บโทรศัพท์ก่อนสูตรเดิมสูตรเดิมก้มหน้า สูตรเดิม
ไม่น่าหรอก
โทรศัพท์โอ้ไม่เดินช้าโอ้ยอด บะมี่
แม็กน่าเล่นเลย
โอ้เสียงทนฟังมันหนึ่งทนฟังอุ้ยเสียง ทนฟังกัน ไปแล้วทนฟังเรียบร้อย
เกรียน
อันเดิม ก้มหน้าต่อ เฮ้ยแรกโอ้ยกอดเกิดขึ้น ไม่ได้ยินเสียงอะไรฉันไม่กลัวแล้วเดี๋ยวก้มหน้าไว้ก่อน หวัดดีเธอ เฮ้ยคอมาโอ้ my god นม
ไหนลองดูแบืบวิ่งไม่เก่งดิ
อ ด โอ้ my god ตาลาย
ดูได้ไม่น่ากลัว ปิดไปแล้วนี่หว่าช่างแม่ง
อืดตาลายทีวี เฮ้ยอะไร โอ้ my god ตาลาย I need to stop movie ไหมไม่รู้อ่ะไม่เอาโอ้ my god โอ้ my god ยังตาลายอยู่ใช้ไปกัน โอ้ขนลุกขนลุก
ทำไมตาลายอะ
เอือตายที่เดิมโอ้ my god โอเค รอบสองเฟลเหมือนเดิมเลยตายที่เดิม เฟลที่เดิม แต่ว่ารู้สึกว่ารอบสองมันน่ากลัวเดิมมีตัวบินวันด้วย